สุขีวันปีใหม่
ผมออกมาก่อนผมต้องร้องก่อนสิ
นี่เอา
ครับครับขออนุญาตให้ลิเกกรุงเทพร้องนิดนึงนะพี่นะ
เอาตามสบายลิเกมึงเดียว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุขี
อ้าว ฉันบอกว่าฉันขอร้องก่อน เห็นใจผมเถอะครับ
อะ
ดึกแล้ว
นานๆจะมา
ลิเกกรุงเทพอ่ะเล่นป่านนี้เหรอเลิกกลับบ้านนอนแล้ว
เอ้ยมึงจะมาว่าเลยลิเกแถวนี้
ครับ
โมงเช้ายังไม่เลิกเลย
ลิเกยังไม่เลิก อ้าว นึกว่าวงไพ่ยังไม่เลิก นึกว่าวงไพ่ยังไม่เลิก
ให้แค่ไหนเรามีเลน
ในวัดใช่ไหมห้ามพูดอบายมุขกับพี่นะ
ในวัดไม่เลนเดี๋ยวพวกนี้มึงคอยดูตอนลิเกเลิกหลังโลงเต็มเลย ทั้งดัมมี่ทั้งบล็อกเด้ง
10 นิ้วพนมก้ม คำนับ
แม่ก็ถ่ายไปดูไว้กรุงเทพ
สวัสดีครับคุณ เสียงจากลิเก วัยรุ่น
แม่ถ่ายรูปไปลงเฟซนะ
มาพึ่งใบบุญ บอกก่อน
ดูหัวมอนเนี่ยหัวมอน
นาดพึ่งเกิดใน วงการ
พระเอกกรุงเทพยังไม่มีหัวหมอนเลย
ขอกราบ ท่าน พาที ถ้าผิดอภัย น้องพี่ สงสารนาดนี้ไหว้วอน ถ้าหากเผลอไผล สิ่งใดพลั้งผิดอย่าลืมนาจพินิจ ก่อนนอน ผมว่า